ผมกด Cyno มาเล่นตอน patch 3.1 แล้วรู้สึกว่ามันไม่เข้ามือซะเลย ก็เลยให้นอนคลังไปยาวๆ มาตอนนี้นะครับมี rerun ผมก็เลยเปิดใจอีกครั้ง แล้วก็พบว่า เฮ้ย Cyno มันโหดนี่หว่า ใครนะครับที่กำลังสงสัยว่า Cyno ในตอนนี้เนี่ยมันยังคุ้มกดมาเล่นหรือเปล่า ก็ฟังผมเล่าก่อนแล้วกันนะครับ แล้วค่อยตัดสินใจเนาะ ข้อมูลทั้งหมดเป็นเพียงประสบการณ์ ไม่มีการคำนวณตัวเลขเข้ามาเกี่ยว อาจคลาดเคลื่อนหรือไม่ถูกบ้าง อันนี้ก็สามารถแนะนำได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ อย่าด่ากันก็พอเด้อ Cyno เจ้าหน้าที่มหามาตรา เป็นตัว DPS หลักนะครับ เราจะเน้นการกด ulti นะครับ ยืนทำ damage บนสนามยาวๆ แบบไม่ให้ใครเล่นเลย ในตอน patch 3.1 เนี่ย Cyno จะไม่ค่อยโดดเด่นมาก เนื่องจากว่าใช้เวลาบนสนามนานเกินไปนะ แต่ตอนนี้นะครับมีตัวใหม่ๆที่ทำให้ Cyno เนี่ยน่าเล่นและคุ้มที่จะให้พี่แกยืนสนามยาวๆไปเลย ก็ต้องบอกว่าไม่เล่นตอนนี้จะเล่นตอนไหนล่ะ จริงปะ มาคุยเรื่อง skill ก่อนเหมือนเดิมนะครับสำหรับโจมตีปกติเนี่ยก็ธรรมดานะ อันนี้ไม่มีอะไรซับซ้อน มาดู skill E กันดีกว่านะครับ โดย skill นี้เนี่ยจะมี 2 แบบด้วยกัน แบบแรกนะครับจะเป็นการพุ่งทำ damage ไป 1 ทีเนาะ ก็ธรรมดาเบเบกับแบบที่2นะครับจะเป็นการทุบพื้นทำ damage AOE สายฟ้าไปซึ่งอันนี้ก็จะอยู่ในโหมด ulti นะ โดย ulti นะครับจะเป็นการแปลงร่างนะครับเป็นอนูบิส แล้วก็จะทำให้การโจมตีปกติเนี่ยเป็นไฟฟ้า รวมถึงเสริมพลัง skill E ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะ ซึ่งการกด skill E ตอน ulti นะครับจะเป็นการเพิ่มเวลาของโหมดนี้เนี่ยไปอีก 4 วิโดยจะเพิ่มได้มากสุด 8 วิด้วยกัน หรือก็คือทุบพื้น 2 ครั้งขึ้นไปนั่นแหละ ทีนี้เนี่ย ulti ของพี่แกจะอยู่ได้ 18 วิเลยจากปกติ 10 วิเนาะ ต่อกันที่ Passive กันบ้างนะครับสำหรับ Passive แรกเนี่ยเมื่อเราอยู่ในโหมด ulti นะครับมันก็จะมีดวงตาขึ้นมาแบบนี้เป็นระยะระยะนะโดยถ้าเรากด E นะครับตอนที่ดวงตานี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะแรงแล้วก็กว้างขึ้นมานั่นเอง อันนี้เอาคร่าวๆนะครับผมเดี๋ยวจะสอนเลขทีหลังหัวข้อ Artifact นะถ้าใครรีบก็ข้ามไปดูได้เลย ต่อมา Passive ที่ 2 ก็คือการตีปกติในโหมด ulti เนี่ยกับไอ้ damage เสริมจาก passive แรกนะครับก็คือไอ้สายฟ้าที่พุ่งไปข้างหน้าเนาะจะแรงขึ้นนะครับตามชำนาญธาตุฉะนั้นเนี่ยปั้น EM ด้วยเด้อ และ passive สุดท้ายนะครับก็คือเมื่อส่งสำรวจในซูเมรุเนี่ยจะได้ของเพิ่มขึ้นอีก 25% นั่นเอง สำหรับการอัพ skill นะครับให้อัพ ulti กับ E ตีคู่กันมาเลยนะครับส่วนตีปกติเนี่ยไม่ต้องอัพเด้อเพราะว่าตอนแปลงร่างนะครับไอโจมตีปกติเนี่ยมันเปลี่ยนไปใช้ตัวคูณของ skill ulti นะเพราะฉะนั้นก็ปล่อยล้างได้เลย มาที่เรื่องของกลุ่มดาวกันนะครับสำหรับ C1 นะครับก็คือเราจะตีเร็วขึ้น 10 วิในโหมด ulti นะและถ้าเรานะครับกด E ตรงจังหวะดวงตาเนี่ยมันก็จะรีเวลา buff ตีเร็ว 10 วินี้เลย ก็ใช้ยาวๆอ่ะ C2 อันนี้ไม่ซับซ้อนนะครับยิ่งตีมอนก็ยิ่งแรงแค่นี้ C3 เพิ่ม skill ulti C4 นะครับถ้าเราทำ reaction ที่เกี่ยวกับไฟฟ้าเนาะมันจะช่วย gen พลังงานให้กับทีมด้วยซึ่งอันเนี้ยไซโน่ไม่ได้นะแปลกว่ะ C5 เพิ่ม skill E และ C6 นะครับตอนที่เรากด ulti หรือกด E ตรงจังหวะดวงตาเนี่ยเราก็จะได้เอฟเฟกต์ใหม่มา 4 อันเนาะซึ่งผมเรียกว่าโทเค็นละกัน โดยถ้าเราตีมอนโดนนะครับมันจะใช้โทเค็น1อันเนาะแล้วก็ปล่อยสายฟ้าของไอ้ passive แรกไป 1 อันทุกๆ 0.4 วิก็แทบทุกฮิตนั่นแหละ โดยโทเค็นนะครับจะซ้อนกันได้สูงสุด 8 ชั้นนะครับ สำหรับกลุ่มดาวที่น่าสนใจนะครับถ้าจะเปิดนอกเหนือจาก C0 นะซึ่ง C0 มันใช้ได้ดีอยู่แล้ว ก็คือจะเป็นตัว C1 ที่ทำให้มันเล่นมันขึ้นมากๆนะครับกับ C2 อันนี้เน้น damage เบิ่มๆเลยก็จบได้เลยเนาะ ส่วนนอกเหนือจากนั้นนะครับไม่น่าสนใจละนะแต่ว่าถ้าใครอวยนะครับก็จัดไปได้เลยเนาะอย่าได้แคร์คำคน เรื่องของอาวุธนะครับแน่นอนว่าประจำตัวเนี่ยก็นอนมาเป็นที่1เลยเนาะก็ประจำตัวเนาะไม่แปลกแต่ถ้าใครไม่เปิดนะครับหรือว่ามันเปิดไม่ออกนะตัวเลือกต่อมานะครับจะเป็นตัวของหอก7แล้วก็ตัวของหอกโฮมานะครับ ซึ่งนี้ทั้งคู่ก็ปั้น stat ง่ายเลยก็เลือกสรรกันได้เลยเด้อ มาที่4ดาวกันบ้างนะครับผมซึ่งผมจะแนะนำเป็นตัว BP นะครับสำหรับใครที่เติม BP อยู่แล้วเนาะอันนี้ใช้ได้ทั้ง BP ใหม่แล้วก็ BP เก่าเลยนะครับโดยที่ตัวใหม่เนี่ยก็แอบจะดูดีกว่านิดนึงนะครับแต่ก็มีเงื่อนไขที่ต่างกันไปเนาะ ก็เลือกสรรกันเหมือนเดิมเลย และถ้าใครมีหอกนกจากอีเวนต์ 3.1 นะครับก็พอจะถูไถไปได้นะครับผมก็ปั้น stat ยากนิดนึงเนาะ ส่วนผู้เล่นใหม่หรือสายฟรีจริงๆเนี่ยผมแนะนำเป็นหอก 3 ดาวอย่างไวท์เซลเลย อันนี้ดีมากนะครับหาง่ายปั้น stat ได้ไม่ยากนะครับเพราะว่าเป็น crit rate เนาะ โดยสรุปก็จะตามตารางนี้นะครับรวมที่ผมไม่ได้พูดถึงด้วยเนาะก็ดูแล้วก็เลือกสรรกันได้เลย สำหรับ Artifact นะครับผมแนะนำให้ใช้เป็น4ไฟฟ้านะครับหรือว่า4 Thunder Fury เนาะเพราะว่ามันจะช่วยให้เรานะครับกด E ได้ถี่ขึ้นมากๆคือถี่ยิบเลยแต่ถ้าหาไม่ได้นะครับก็ให้ยำไปก่อนได้เลยเนาะหรือว่าจะใช้เป็น4 Guided Dream อันนี้ก็ไม่ขี้เหร่นะครับตามมีตามเกิดได้เลย สำหรับ stat หลักนะครับตัวหมวกเนี่ยให้ใส่เป็น crit rate crit damage ก็แล้วแต่ว่าเราขาดอะไรเนาะถ้วยเนี่ยเป็นไฟฟ้าเท่านั้นเลยนะครับแล้วก็ตัวของนาฬิกาให้ใส่เป็นชำนาญธาตุ หรือว่าถ้าไม่มีก็ใส่โจมตีไปก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วน stat รองนะครับให้เน้นไปที่ crit rate crit damage ชำนาญธาตุและขอฟื้นฟูสัก 140-150 นะครับให้ ulti ทันทุก rotation เนาะเพราะว่าถ้า ulti ไม่ทันเนี่ยง่อยแดกแน่นอน เข้าสู่หัวข้อ trick ในการเล่นของไซโน่นะครับ วงเล็บเฉพาะ Artifact Set 4 ไฟฟ้านะครับโดยการเล่นก็คือหลังจากที่เรากด ulti ไปแล้วนะครับให้กด E ติดๆไปเลย1ทีเนาะจากนั้นก็ให้ตีตีแล้วก็ให้ spam E ไปเรื่อยๆเลยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยมันจะ E ได้1ครั้งแล้วก็ครั้งต่อไปก็จะเป็นจังหวะที่ตรงดวงตาพอดี จากนั้นก็ทำซ้ำจังหวะดวงตาประมาณ4ครั้งนะครับแล้วก็สลับตัวไป set up ใหม่วนแบบนี้นะครับผม ซึ่ง artifact อื่นๆก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าอาจจะกด E ได้ไม่ถี่เท่านี้ก็ลองไปปรับดูได้เด้อ สำหรับการจัดทีมนะครับตัวของไซโน่เองจะเน้นไปที่การเล่นกับไม้เป็นหลักเลยเราจะต้องพึ่งตัวของนาฮิดะเป็นส่วนใหญ่ด้วยก็เดี๋ยวค่อยๆดูไปเนาะซึ่งผมจะแนะนำเป็น3ทีมเหมือนเดิมเลยนะครับ ทีมแรกนะครับจะเป็นทีม hyperbloom โดยมีฟูริน่ามา buff นะครับซึ่งก็จะกลายเป็น hyper carry ไกลๆซึ่งผมจะใช้เป็นไซโน่เหยาเหยา ฟูริน่าและก็นาฮิดะ การ set up ของทีมที่มีฟูริน่าเนี่ยก็จะเหมือนเดิมเลย ก็คือให้ฟูริน่า EQ สลับเหยาๆมา heal หมู่ นาฮิดะ EQ แล้วก็ให้ไซโน่เนี่ย ulti ทำ damage ไปเลย ซึ่งทีมนี้เนี่ยแรงจนผมตกใจเลยนะครับ มันแรงมากๆ ก็ต้องยกเครดิตให้กับ buff เทพของฟูริน่านะครับ โคตรดี ทีมต่อมาจะเป็นทีมแอคกวตนะครับ หรือว่าคิเคนหรืออะไรก็ตามที่เป็นไม้กับไฟฟ้าเนาะ โดยผมจะใช้เป็นไซโน่ คาซึฮะ เปโต แล้วก็นาฮิดะเนาะ การ set up เป็นทีมไซโน่นะครับจะเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือให้ทุกตัวเนี่ยเซตของกันก่อน แล้วก็ให้ไซโน่ ulti ทำ damage เป็นตัวปิดท้าย ก็เป็นแบบนี้ทุกทีมเลย และในทีมนี้นะครับจะเปลี่ยนเจ๊เปยเนี่ยเป็นฟิชก็ได้นะครับ แต่ว่าผมเอาเจ๊มาเป็นโล่เนาะ เพราะทีมนี้ไม่มี heal จะตัวเย่เอา ทีมสุดท้ายนะจะเป็นทีมเทเซอร์เนาะ โดยผมใช้เป็นไซโน่ คาซึฮะ ฟิช แล้วก็ชิงชิวนะครับ อันนี้เนี่ยจะเปลี่ยนคาซึฮะเป็นปู่ก็ได้นะครับกันตายเนาะ แต่ผมเน้นแรงเน้นเสี่ยงตายก็ตามนี้ได้เลย ในการ set up นะครับก็ให้คาซึฮะเนี่ยลดต้านทานไฟฟ้าไปก่อนเลยนะครับ จากนั้นก็เหมือนเดิมเลยเซตของให้พร้อมนะครับ แล้วก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพี่ไซโน่ลด ทีมหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าตัวไม้เนี่ยยังคงต้องใช้นาฮิดะเนาะ เป็นตัวที่ควรมีเลย แต่ว่าถ้าไม่มีน้องเนี่ยตัวนักเดินทางไม้ก็พอถูไถนะครับ ใช้ได้ดีเหมือนกัน และใน patch หน้านะครับมันจะมีตัวใหม่ที่อาจจะทำให้ทีม Overload เนี่ยเก่งขึ้นเนาะ ก็หลากหลายขึ้น ก็เดี๋ยวไว้เรามาค่อยมาอัปเดตกันอีกทีแล้วกัน แล้วมีเหตุผลอะไรที่ต้องกดไซโน่มา ตัวพี่แกเนี่ยยังคุ้มเล่นอีกเหรอ แม่เดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าแล้วกันเนาะ เดี๋ยวหาว่าผมอวยอีก ข้อที่1เลยก็คือไซโน่นะครับเป็นตัวทำ damage ที่แทบจะ no brain เลย คือใช้ skill play ไม่มากนะครับ แค่กด ulti ตีตีกด E ตีตีแล้วก็ออก เป็นตัวยืนสนามยาวๆ ใช้ buff ได้คุ้มค่า แถม damage ที่พี่แกทำได้นะครับ ก็ไม่ใช่เล่นๆเลยเนาะยิ่งที่มีฟูริน่าอยู่ด้วยเนี่ยจองวัดได้เลย ใครที่ขาดตัว damage ไฟฟ้าที่เล่นมันสะใจนะครับ ก็เชิญครับกด F3 โลด ต่อมาข้อไก่แฮ่ข้อ 2 แฮ่ถูกแล้ว มุกฝืดเหล่านี้เนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากไซโน่ ซึ่งเขาเนี่ยจะชอบเล่นมุกฝืดๆ พวกคำพ้องเสียงต่างๆนะครับ โดยที่เขาคิดว่ามันตลกมาก ซึ่งก็เป็นมุกหน้าตายอะนะ คือไม่ขำมุกอะมันขำที่มันไม่ฮานี่แหละ ซึ่งหลายคนที่กดมานะครับ ก็น่าจะติดมุกเหล่านี้ไปด้วยเนาะ ถ้าใครนะครับอยากได้ตัวเล่นมุกฮาๆแบบนี้เนี่ย ก็อย่าพูดเลย อย่าพูดก็อย่าพลาดไง ตลกปะล่ะ ข้อสุดท้ายก็คือใครเป็นสาวกเกมกล 7 อัจฉริยะ หรือเกมการ์ดที่ไม่ค่อยมีคนเล่นนะ ก็จะต้องพิจารณากดเข้ามาเสริมดวง แต่ถึงทุกคนจะบอกว่ามีไซโน่อยู่ ID เนี่ย ก็ไม่ทำให้เล่นการ์ดเก่งขึ้นหรอก อุ้ยแต่คุณไม่รู้อะไร ทั้งดีไซน์แบบตัวเทพในยูกิโอะทั้งนิสัยบ้าการ์ดของเขานะครับ ถ้าทั้งหมดนี้นะครับอยู่ใน ID คุณเนี่ย โอ้ผมไม่รู้แหละ มันก็ต้องมีอานิสงส์ทำให้คุณเล่นการ์ดเก่งขึ้นบ้างอะ สรุปก็คือในตอนนี้นะครับมันมีตัวที่มา support Cyno เยอะมากๆทำให้ความคุ้มค่าในการกดมาเล่นเนี่ยมันเยอะมากๆเอาจริงๆเนี่ยมันก็อาจจะแรงมาตั้งแต่แรกแล้วเนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันแรงกว่าเดิมมากๆน่าเล่นกว่าเดิมไปอีก ซึ่งผมขอตอบตรงนี้เลยว่าในตอนนี้เนี่ย กด Cyno คุ้มครับ เนื้อหาไกด์ Cyno ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมมาบอกกันได้ที่คอมเมนต์เลยเนอะและถ้ามีคำถามหรือว่ามีเรื่องเมาส์มอยอะไรนะครับก็มาจอยกันได้ที่ไลฟ์ของผมได้เลยซึ่งตอนนี้เนี่ยผมย้ายไปที่ Twitch นะครับผมก็อย่าลืมมาจอยกันนะและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับแล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ถ้าอยากทำตัวไหนอีกเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยเด้อขอให้ได้ตัวอวยกันทุกคนเลยและถ้าใครไม่อวยนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวผมจะ make you อวยเองนะครับผม